เออวิญญาณสัตว์ร้าย หมอนี่มีวิญญาณสัตว์ร้ายสิงอยู่
อ่ะ นี่ไม้เท้าเหมียว
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหมอนั่นเก่งขึ้นได้ยังไงในช่วงเวลาสั้นๆ เฮ้ อะเฮ้ นี่มันอะไรกัน เอ้ยนี่มันลมอะไร พวกเราถอยก่อน หัวหน้ารอผมด้วยครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งวิ่งหนีดิวะ กลับมาสู้กันก่อนดิเฮ้ย เออ ไอ้พวกเด็กเวรพวกนี้ พอสู้ไม่ได้ก็วิ่งเป็นหมาเลยทีเดียว อ่ะฮะ ว้าว โคตรเจ๋งเลย เฮ้ย ด้วยไม้เท้าอันนี้ ฉันจะสู้กับพวกนั้นได้ใช่ไหมใช่ไหม
ด้วยความสามารถระดับใกล้เคียงกัน นายไม่จำเป็นต้องใช้พลังของไม้เท้าอย่างเต็มที่หรอกนะเหมียว เออ ฉันละไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้เหมียว
เอ้ย รู้สึกเหมือนแมวหัวเราะเยาะเราเลย
ทำไมถึงได้พาแมวกลับบ้านมาด้วยฮะ
แค่คิดก็ขนลุกแล้วโว้ย นี่ นายช่วยซ่อนตัวได้มะ
ทำไมเทพเจ้าแมวเหมียวอย่างฉันจะต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยล่ะเหมียว
เธอหน้าเธอหน้า ฉันไม่อยากให้ใครเห็น ช่วยซ่อนตัวสักหน่อยเถอะนะ ได้โปรดได้โปรดท่านเทพเจ้าแมวผู้ยิ่งใหญ่ เร็วเข้า
พี่กำลังทำอะไรอยู่นะ
เออมามามาไม่มีอะไรหรอกนะ <coughs> นี่เธอทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วล่ะค่ะ
นี่ช่วงสอบกลางภาคไม่ใช่หรอกเหรอ ถ้าเธอผลการสอบไม่ดี เธอจะโดนดุเอาได้นะ
หนูไม่ใช่พี่นะ ฮึบ หนูเพิ่งผ่านระดับสามเมื่อวานนี้เอง
เฮ้ย ฉันแค่ระดับหนึ่งเองนะ นี่เราเป็นพี่น้องกันจริงๆเหรอเนี่ย
พี่เป็นอะไรเหรอ
พี่แค่เหนื่อยนะ เธอออกไปก่อนเถอะนะ พี่ขอนอนก่อน
พี่ไม่เป็นอะไรแน่นะ
เออ ไม่เป็นอะไรหรอกนะ ไม่อยากเชื่อเลย ถ้าฉันจะสู้น้องสาวตัวเองไม่ได้ ฉันนี่มันขี้แพ้จริงๆ ออกมาได้แล้วล่ะ ปลอดภัยแล้ว เออ ฉันอยากเก่งบ้างจัง
ถ้านายอยากเก่ง นายก็ต้องมีราคาที่จะต้องจ่ายนะเหมียว
ไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จหรอก ยากแค่ไหนฉันก็ไม่หวั่น
ราคาที่ต้องจ่ายก็คืออาหารแมวหนึ่งถุงเหมียว ถ้านายซื้อมาให้ฉันล่ะก็ ฉันจะตั้งใจสอนนายให้เต็มที่เลยล่ะเหมียว เอ๋ ครึ่งถุงก็ได้อะ
อ๋อ อาหารแมวหนึ่งถุง นี่มัน
โคตรจะถูกเลยไม่ใช่หรอกเหรอ ฉันได้ยินมาว่าอาหารแมวมันแพงมากเลยเหมียว อะเอ๋ หรือมันถูกมากกันนะ
ใช่ใช่ใช่ มันโคตรแพงเลยล่ะจะบอกให้ ฉันจะไปซื้อมาให้เดี๋ยวนี้แหละ รอก่อนนะ
อย่าให้เทพเจ้าแมวเหมียวตัวนี้รอนานล่ะเหมียว